โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในช่อง Veegameing หรือวงเล็บ V C N P V Y อ่ะ ใช้ใช้ประมาณสองชื่อตอนนี้ โอเค ตอนนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟ That Not Mine นะทุกคน ซึ่งอ่ามันจะคล้ายๆ อ่าไม่จำชื่อเกมมันไม่ถูก พูดชื่อเกมไม่ถูก โอเค เอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มาคลิปเลย มาคนแรก ชื่ออะจมูกแปลกๆนะเราอะอยู่ห้องไหนอะทำนะนะสองศูนย์สี่โอเคแป๊บนะแค่จมูกก็ไม่ใช่แล้ว ไปเลยลูก เออ ไปเลยหนึ่งเอาหนึ่งหนึ่งแปดแปดโอเค เฮ้ย คนแรกมาก็ง่ายเลยอะเสียงอาจจะแบบแปลกๆนิดนึงนะเอออะไรไม่รู้แหละเออในคลิปเจ้าหน้าที่แคทไอในในในเกมจริงมันเป็น ดี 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 ใช่ป่ะ อันเนี้ย ซี เอ ที อ๋อ โอเค อ่านี่ต้องเช็คนิดนึง เป็นผู้อาศัยอยู่ที่นี่อ่ะฮะอืมโอ้ อยู่กับฟรานซิสนิวแมนเข้ามาด้วยเหรอ มีผมสีดำอ่าฮะมีโอเค ไม่ได้อยู่ใน list วันนี้นี่ อ่า ลืมเลยทีนี้ อ่านะศูนย์หนึ่งศูนย์สองโอเคศูนย์ไม่ใช่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองลองแกล้งๆโทรถามก่อนสวัสดีฉันกำลังพูด อ่าสามสี่ไปไม่เนียน ไปเรียนมาใหม่โลกถือว่าไม่ยากนะ มันดู มันมันง่ายอ่ะถ้าเราเล่นในโน้ตบุ๊กด้วยแหละ โอเค เรียบร้อยสมบูรณ์ อ่าคนนี้ เจนเบคอน เจนเบคอนนะฮะ หมดอายุสองพันสิบเก้านี้สองพันสิบสองโอเคโอ้ยสายสองสี่สี่สองห้าแปดเจ็ดเก้าสี่สองสี่สองห้าแปดเจ็ดเก้าแปดหนึ่งห้าโอเคอ่ะ เลขตรงนะ ผมเบคอนยิ้ม มีแจ็คเก็ตสีน้ำเงิน แล้วก็เสื้อขนาดสีขาว โอเค อืม ถือว่าเรียบร้อย ถือว่าเรียบร้อย ฮะ ไอดีลาลูก นะลืม ลืมอะไรก่อน นูบนูบ โอ้ย ชื่ออะชื่ออันนี้คือชื่อเหรอ สามศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามศูนย์หนึ่งเช็คก่อน ถ้าไม่มีคนรับก็รู้เรื่อง โอเค จบ เฮ้ย ทำไมรับเพลงเยอะจัง ว้าสามสี่คนแล้วมั้ง ตั้งแต่เล่น ตั้งแต่เล่นเมื่อกี้ อ่า โอเค ไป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  อ่าฮะ อืมฮึหมดสองสิบห้าโอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว สองสามสามโอเค ว้าวผมสีบรอนซ์แล้วก็ยิ้มแล้วก็ผมใช้ใช้ภาษาไทยเพี้ยนเลยอะ อะไรไม่รู้อะคือมันนะเดี๋ยวรอบหน้าเปลี่ยนภาษาดีกว่า มันเป็นภาษาไทยโปรตุเกสมันตีกันอะอะไรก็ไม่รู้ อืมแต่ลักษณะนะ อยู่ชั้นสองหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งแปดศูนย์สองหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งแปดศูนย์สองห้าเจ็ดหนึ่งแปดศูนย์สองแปด เอ่อโอเค ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ อ่าฮะแย่หยุดคืออะไรวะ เออ หมดสองสิบเจ็ดโอเคยังไม่หมด ห้องสองศูนย์หนึ่งอ่าฮะสองศูนย์หนึ่งนะโอเค อืม อืมแป๊บนะ โอ้ยเครียดภาษาอะไรวะ เป็นตอนนี้ เออโอเค อ่าชื่อถูกต้องโอเคลืมใส่ เฮ้ย สักกะเซสักกะเซคืออะไร แล้วก็ใส่อันนี้ headphone สเวตเตอร์สีเทาโอเคลักษณะถูกต้อง โอเคเลิกสักกะเซก่อนมันมาในหัวในหัวคือยังสักกะเซอยู่ ฮัลโหล เออเอาหมวกหายไปไหนลูกหมวกหายหมวกหายคือหมวกหายคือไม่ต้องเข้าจ้า ไม่เช็คด้วยโทรเลย โอเคแล้ว ชึบหมวดสองสิบเจ็ดโอเคอยู่ห้องสามสาม หนึ่งสามหกหนึ่งสี่แปดห้าสามสามหกหนึ่งสี่แปดห้าสามสามโอเคไอดีถูก อ่าไอดีถูกใส่หมวกไดโนเสาร์ยิ้มชูชูถูกต้องโอเคแล้วผ่าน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 ไปได้ อืมสแกนหนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์โอเคลองโชว์ลองโทรไปก่อน เอออ่ารับเพลงรับเพลงรับเพลง ไม่ยากอะพอเล่นเวอร์ชัน Roblox มันง่ายนะคิดว่าจะยากกว่านี้เลย Thank you มาก ไปได้ คือต้องตรวจสอบป่ะ เออ ก็กลับหัวไปเลยสิคะ ยังไงเอ่ย รอเออ skip skip ไปไป อยากพูดล้อเลียนอ่ะ <coughs> อ่ะจบวันแล้วเหรอ ไหนดูซิดูซิ <coughs> นี่ นี่ เป็นไง แรงเอส ฉ่ำๆไปเพย์เกมเดี๋ยวเราเล่นอีกรอบหนึ่ง สำหรับคลิปนี้เล่นอีกรอบหนึ่ง โอ้โหรอบนี้ลิเยอะจังวะ ขี้เกียจละ <laughs> ลิเยอะเกิน เราไปตรงไหนยี่สิบสี่ ไม่ใช่รีเฟรช ลองพูด ศูนย์สี่นะ อันดับแรก อ่าเรียนนี้ สามสี่ อ๋อ เป็นแฟน โอเค อ่า ฝ่ายถูกข้างด้วย โอเค ยิ้ม อืม เสื้อสีขาว แล้วก็ อืม เชฟนี่เหรอ ข้างบนเนี่ยเหรอ ถือว่า ถือว่าโอเค ใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ ดีมาก อ่าฮะ นี่ มิวแมนมาแล้ว ผมไปสองสิบแปด ที่ไปสองสิบสอง ใครผ่าน นะนะ หนึ่งสอง แปดแปดเก้าหกสี่สามเจ็ดสองหนึ่งแปดแปดเก้าเจ็ดสองสี่หนึ่งอะไรวะแปดแปดเก้าหกสี่สามเจ็ดสองหนึ่งโอเค ถือว่าถูก ว่าจำไม่ได้เท่ากับถูก ตาดูเบื่อเบื่อ อ่าฮะ ใส่หมวกตลอดเวลา เสื้อขาว แล้วก็อ่าฮะ มี โบ มีหมวก โอเค โอ้ย easy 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 นึกว่าจะยาก อ๋อ อยู่ในของเขาชื่ออะไรเนี่ย เควิน เอ็ดวาร์ด เอ็ดวาร์ดวะ โหใกล้หมดแล้วนี่ อือหือ สองศูนย์สาม ใส่ ใส่เนี่ยหมวกข้างบนยิ้มแล้วก็แจ็คเก็ตสีเขียว หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองศูนย์แปดสี่หกเจ็ดแปดสาม หนึ่งสองศูนย์หก โอเค ไปได้ ง่ายอะ วันที่สองง่ายมาก เมื่อไหร่จะเจอด็อกเพน ฮัลโหล สามศูนย์สาม หกหนึ่งสี่แปดห้าสามศูนย์สามหกหนึ่งสี่แปดห้าสามศูนย์สาม เอ่อศูนย์สามศูนย์สาม โทรเช็ค เพื่อความมั่นใจเพื่อความเป๊ะความปัง โอ้ว่าจะฉันไม่มีห้อง แล้วใครอันนี้ใครเอ่ย ปิดเลย คือเกมคือเซิร์ฟอาจอาจจะมีอัปเดตให้มันดูยากกว่านี้โอเค ต้องรอดูว่าแบบรอบหน้าอาจจะยากกว่า อาจจะมี อี พี สองอ่ะอาจจะมาซ้ำ ถ้ามีอัปเดตนะอาจจะมาซ้ำอีก ไอ ดี หาย อืมลืมอะไรเอ่ย เอ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์สองห้าแปดเก้าเก้าศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์สองห้าแปดเก้าเก้าศูนย์โอเค โอเค เออเอออะไรไม่รู้กัน เอ้ยตัวจริงไปแล้ว อืม อ่ามีด้วย เดวิดบิลเลอร์แมน อันนี้นามสกุล อืมสามศูนย์สอง อ่าฮะอยู่กับ Roblox ใส่จะใส่หมวกแบบนี้ตลอดเวลาแล้วก็ สีแดงข้างในอ่ะฮะ อ่าฮะ แจ็คเก็ตสีเทาเก้าศูนย์หนึ่งสองศูนย์ศูนย์หกเก้าศูนย์หนึ่งสองศูนย์ศูนย์หก บอลคือสองศูนย์สี่โอเคผ่าน นะมาจีนเบคอน เจนเถอะ ชึบชึบชึบสองศูนย์สี่ หกเบคอนจ้า สี่สองห้าแปดเจ็ดสี่สองห้าแปดเจ็ดเก้าแปดหนึ่งห้า สี่สองห้าแปดเจ็ดเก้าแปดหนึ่งห้า อืม ตรงตรงตรงเข้าได้เข้าได้เข้าได้ อืม จมูกมาจากไหนอ่ะ เฮ้ย ใช่ป่ะเนี่ย อืม ไม่เนียน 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 เรียนมาใหม่ เรียนมาใหม่เลยลูก ไม่เนียน สุดๆ อันนี้หนวดหรือปาก โหล หนวดหรือปาก เช็คก่อนเลย นี่แค่ลักษณะก็ไม่ถูกแล้วเนี่ย มา ดูสิ บาโฮ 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 จะกูจะอยู่จอบ โอเคจ้า อ่า มาแล้ว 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 ดูสิ ดูสิ นี่ วันนี้ก็ แรงเอสเหมือนเดิม โอเค สำหรับคลิปนี้แบบมาแบบสั้นๆ มาแป๊บเดียวแบบขำๆ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวถ้าสมมติว่าเขามีอัปเดตนะ เดี๋ยวรอบหน้าจะมาซ้ำที่ map นี้ เดี๋ยวเจอกันรอบหน้านะทุกคน บาย